สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสยทุยกลางครับรากไซสั้น หรืออาจจะไม่มีรากไซเลยก็ได้นะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
หน่อยค่ะ
คุณหน่อยมาจากไหนครับ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีอยู่แถว
ค่ะ
วงสว่าง
กรุงเทพนนท์อ่า
กรุงเทพนนท์ถนนกรุงเทพนนท์นะ
ใช่ใช่
ดู YouTube หรือว่า Facebook มาครับเนี่ย
ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook
สนุกไหม
<laughs> สนุก
วันนี้ต้องให้คนอื่นเขาดูบ้าง แล้วก็จะได้กลับไปดูตัวเองด้วย
จะอายหรือเปล่าเนี่ย
ว่าเป็นยังไงบ้าง พวกเราเลยจุดนั้นมาแล้วครับ <laughs> ก็ ผมคุณหน่อยเนี่ยเป็นผมที่งอนอยากโศกนะมันงอนเห็นไหมเนี่ยงอนทั้งหัวเลย ปกติเป็นคนที่งอนไหม
ขี้งอน
ที่งอนเนี่ย ก็ มันงอนเนี่ย
<laughs> เลยออกออกที่ผม
เออออกที่ผม ก็คือ ที่แรกช่างใหญ่ว่าจะตัดผมทรงทวิกกี้ให้
ค่ะ
แต่ว่าดูหน้างานแล้วนะผมมองว่าทรงเสยจะเหมาะกับลูกค้ามากกว่า เนื่องจาก
อืม
ทรงเสยอ่ะ มันจะซอยนะครับซอยสั้นรากไซก็สั้น ถ้าไว้รากไซยาวมันก็จะงอนไป งอนทุกป่องเลยมันเป็นเป็ดเลย แล้วด้านข้างก็ มันตกธรรมชาติอยู่นะบางส่วนก็จะมีงอนๆนิดนึง ถามว่าจะตัดปกหูสักเซนหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะคว้านไปเลยก็ได้เลือกเอาเอาแบบไหน
เออตัดบอกโหดหน่อยไม่ไม่กวานทั้งหมด
ปกหู โอเค มาดูข้างหลังครับง่ายๆเนี่ยคุณหน่อยเขาก็มี ความทุยมาจากบ้านอยู่แล้วนะแต่ว่าทุยไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราก็มาเสริมทุยกัน โดยการ cutting ตัดซอยแล้วกันนะครับง่ายๆ นะก็แบ่งผมนะครับ ผมจะเริ่มตัดนะครับจากข้างหลังก่อนนะ ผมจะแบ่งผม มุมฉาก มุมฉากลงนะ ถ้าลูกค้าตัดปกหูใช่ไหม จุดที่เราจะตัดก็ต้องตัดประมาณอะไรนี่ประมาณนี้นะครับ ผมยกเก้าสิบองศาแล้วผมชั่วเลย ตัดเลยนะ โอเวอร์ซิสคมพัดไล่ขึ้นไปเลย นะครับ ยกขึ้นก็จะสอยตุ้มหูเพชรลูกค้าออกเลยนะเนี่ย
เอาออกไหมคะ
ไม่ออกครับถ้าถ้าเอาออกแล้วมันจะไม่คืนครับลูกค้า <laughs> ยกขึ้น ไล่ออก คือเราจะจะให้มันมีรากไซแต่ว่าถ้ามันงอนก็ต้องตัดออกเล็มให้ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะ ผู้หญิงนะครับต้องมีรากไซนะ จะมากจะน้อยก็ต้องมีนะครับไม่ใช่ผู้ชาย ยกเว้นเป็นทอมอีกเรื่องหนึ่ง เขาอยากเป็นผู้ชายอยู่แล้วเนี่ย ยกขึ้น layer ขึ้นเลย นะครับ แต่งให้เป็นรูปตัวอะไรตัว U ตัว U ตัดมา มาเนี่ย แล้วก็มาด้านไหน มาด้านซ้าย มากรีดลงมาเลย คือเรารู้ชั้นรู้ช่ออยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยกตัดชั่วๆเลย แล้วก็ตัด ค่อยๆเล็ม แล้วก็ด้านหลังก็ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศานะครับ แถวที่หนึ่งแถวที่สองยกขึ้นมาตัดเลย โค้งนิ้ว ตามรูปพิศาจ เห็นใกล้ลายไหมเนี่ยตัด ผมจะยกความทุยไปถึงนู่นน่ะจวนผู้ว่าเลยนนทบุรี ตะเลิดตะเลยไปนู่นน่ะ ข้ามสะพานพระนั่งเกล้าไปเลยดีไหม
ว่า
อืม อืมมา มาช่างใหญ่สอนง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยแบ่งผมแค่สองชั้นแล้วจวดเลย นะครับ มา แล้วเราก็ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ลากลงมาด้านข้างแล้วก็ตัด ลากมาตัด มันต้องแม่นองศามันถึงจะทุย เสร็จแล้วด้านข้างเห็นไหมผมขึ้นทรงด้าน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 หลังนะ เชื่อมต่อด้านข้างเลย ด้านข้างเนี่ยลูกค้าบอกว่าเอาปกหูนะครับสักหนึ่งเซนนะ แล้วก็ยกเลยเอาหวีช้อนขึ้นมานะครับ หวีช้อนขึ้นมา ช้อนขึ้นมาแล้วก็ตัด point point cutting ปกหูเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ยกเลย ยกขึ้น แนวตั้ง เลยสามนิ้วตัดทิ้ง ถ้าบางก็ตัดตรงนะผมหนาก็ตัดซิกแซก นะเลือกตัดเอา ด้านหน้าเนี่ย ลูกค้าให้โจทย์เราว่าอยากจะปัดซ้ายปัดขวาเสยก็ได้ แล้วก็ตัดพอดีเลยพอดีคิ้วเลยเนี่ย คิ้วบนนะคิ้วบน คิ้วบนเลยเนี่ย นะ คิ้วบนเลย หวีลงมาแล้วก็ตัด ตัดออกนิดเดียว ตกแต่งตกแต่ง นะ เสร็จแล้วเนี่ย ไหนๆเราก็นั่งอยู่ฝั่งนี้แล้วหรือยืนอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ เราไม่ต้องไปอะไร ไม่ต้องวนกลับมานะ back scissor เลยเฉพาะจุด จุดไหนที่มีผมเข้มมันมีความดำ แล้วก็ลงเทคนิคเลยด้วย back scissor นะ มันก็ตัด สไลด์ half scissor เข้าไป โอเคสวยแล้วพอ ด้านหลังช่วงหลังใบหูเนี่ย มันหนาแล้วก็ back scissor นิดนึงนะแถวที่หนึ่ง แล้วก็ลากแถวที่สองลงมา พอ ด้านหลังก็ half scissor นิดเดียว ทรงนี้ผมยังงดการใช้ฟันปลานะเนื่องจากผมลูกค้าบางอยู่แล้ว นะครับมาดูต่อเนื่องเลยครับ ตัดทีละข้างนะ เราไม่สามารถตัดผมนะครับสองข้างพร้อมกัน เหมือนกินข้าว เราไม่สามารถกินทีละสองคำได้ <laughs> มาแล้ว
ตักใส่แล้วอมแล้วก็ตักอีกช้อนนึง
อะไรนะ อันนั้นมันกินกาแฟแล้วแหละ
<laughs>
ก็ เป้าหมายจะตัดประมาณนี้ปกหูเส้นหนึ่งแล้วก็หวีช้อนขึ้นมานะครับแล้วก็ตัดพอยต์
ช่างใหญ่ว่าปกหูหรือว่าคว้านดีอะคะ
ปกดีกว่าครับ ถ้าคว้านมันก็สั้นไป ถามว่าสั้นได้ไหมก็ได้ก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่รู้สึกตัวเองเวลาถูกซอยสั้นๆแล้วมันเหมือนผู้ชาย
ครับ ก็ไหนบอกไม่แคร์ใคร <laughs> ก็แก่บ้างใช่ไหม
เหมือนหน้าหน้าเหมือนผู้ชายไม่คนอื่นไม่เคยบอกอะนะคะแต่เรารู้สึกเอง
เหรอ รู้สึกเองใช่ไหมเอานี่แหละตัดแบบผู้หญิงผู้หญิงนี่แหละง่ายๆนะครับหวีลงมาเลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
ตัดพอยต์ แล้วก็ back scissor เข้าไป stroke cut ด้วย นิดนึงแล้วก็อะไร พอชั้นที่ สองเนี่ยเราแบ่งไว้บนล่าง เรายกขึ้นมาเลยเนี่ย เลยสามนิ้วก็ตัดถ้าบอลบางก็ตัดตรงเหมือนกันกับด้านซ้าย นะ ยกเก้าสิบองศาเพื่อให้อะไร ให้ผมมันเกิดการ layer ด้านหลังใบหูก็เชื่อมเลย เชื่อม ตัดใช่ไหมแค่เนี้ย ก็เสร็จแล้ว มาดูด้าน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 หลังใบหูนะ เราจะเก็บรายละเอียดยังไงนะครับเอาหวีช้อนขึ้น หวีช้อนขึ้นแล้วก็ตัดพอยต์ ต้นไหนที่มันยาวก็เลียมออก เลียมออก ค่อยเลียมออก นะ ด้านหน้าทำยังไงนะเราก็ตัด ตัดย้อนขึ้นไปเลยนะ บนคิ้ว ไปหาใกล้ลาย ที่เราตัดไว้อะ หวีลงมาศูนย์องศานะโน้มมาข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็ตัดสวนขึ้นไปเลย สวนขึ้นไปเลย ตัดจากบนลงล่างด้วย ค่อยๆตัดใจเย็นนะ บางทีมันก็วิ่งหนีกันไกลบ้างมันบางทีมันก็บิดซ้ายบิดขวาบ้างอ่ะ แล้วก็ค่อยๆตัด แยกให้ออกระหว่างเส้นผมกับผิวหนังลูกค้านะ หนีบหน้าไม่ได้มีเรื่องนะ ต้องไปอวดหงกระป๋องนะ คุณหน่อยพร้อมไปโหนกระป๋องไหม โหนกระป๋อง <laughs> อยู่ใกล้ๆกับโหนอยู่ใกล้ๆกับโหนกระแส
คนค่ะ อ๋อ
ไม่อยากออกหรอกนะเดี๋ยวไปต้องทะเลียงกันไปทะเลาะกันอีก
ไม่อยาก ไม่เอาอะอะไรก็ไม่รู้
อืม ไม่อะไรก็ไม่รู้ มา ดูจอนซ้ายขวานะวัดดูวัดซ้ายขวา ดูให้มันเท่ากัน ข้างซ้ายตัดออกนิดนึง มันมันยาวไป ตรงนี้ก็พอยเข้าไป โอเคนะครับเราได้กรอบหน้า ความยาวด้านหน้า ด้านหลังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็มาซอยส่วนบนนะ ส่วนบนนี่นะครับเราก็ให้นึกถึงอะไร ทรงเสยนะครับ ตัด แถวที่หนึ่งขวางเสยนะ แถวที่สองตัดไปเลย ความยาวเท่าไหร่ ไม่เกินสี่นิ้วนะ เกินสี่นิ้วก็ตัดทิ้งนะ บี มันข้างกับยกเชื่อม แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่แถวที่ห้าเห็นไหม หมุนมาเข็มนาฬิกาหมุนมา หมุนมาเรื่อย ไอ้ทรงเสย ทรงทวิกกี้ฟาร่ายูนิเซ็ก square layer บ๊อบเทบ๊อบทุย พวกนี้ เราต้องมีพร้อมเสิร์ฟนะ ลูกค้าเขามาหลากหลายเราก็ต้องพร้อมที่อะไรพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทรงให้ลูกค้า ให้มันดูดีขึ้น ตอนนี้จะเปลี่ยนข้างไหนข้างนี้หรือข้างนี้
ข้างไหนก็ได้
เขาเอามั่วๆไป เดี๋ยวช่างใหญ่คิดให้ <laughs> ข้างนี้ดีไหมเปลี่ยนมั่ง
ได้ค่ะ
เปลี่ยนแสกเปลี่ยนโงเห้งมั่ง
ได้ คือถ้าแสกข้างใดข้างหนึ่งนะมันมันจะแบบแบนไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไดยกโคนใส่โฟมแล้วไดยกโคนขึ้นสีผมนี่คือไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
ไม่ได้ท
จะปล่อยปล่อยขาวแล้วใช่ไหมทีนี้ ท้ายทอยนะครับแล้วก็ไถขนอ่อนทิ้งผมย้อนทิ้งนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องไถออกเยอะนะเดี๋ยวมันหมดหัว นะครับ ลูกค้าถามว่ายังไงนะ
ำถามว่า
เมื่อกี้เนี่ยที่ถามเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ถามว่า
หน่อยเป็นคนผมบางหรือผมหนา
เป็นคนผมบางโดยปกติใช่ไหม
ก็พอดีครับ
พอดีอะค่ะ
พอดีพอดีเห็นท้ายทอยเห็นไหมท้ายทอยยังต้องสไลด์ออกเลย ยังต้องใช้ฟันปลาสับออกเห็นไหมเนี่ย มันหนาไปนิดนึง มันข้าง ตัวเนี้ยมันหนาไปเนี่ย ก็สับออกได้ นะ มันหนาในสายตาช่าง
อืม
ให้มันพิ้วหน่อยให้มันซอฟต์หน่อย เคยได้ยินไหมซอฟต์พาวเวอร์ <laughs>
ไปร่วมโปรเจกต์เขาเปล่าคะ
เปล่าครับ ผมมีแต่จะเอาโปรเจกต์ไปขายให้รัฐบาล รัฐบาลจะซื้อหรือเปล่า ก็หมดลงครับ รัฐบาลบอกว่าโปรเจกต์รัฐบาลก็เยอะอยู่แล้ว
อืม ก็อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ก็ไปได้หมดนะครับ
เรื่องแฟชั่น
ครับ สับให้บาง มันชอบหนา ไอ้ท้ายทอยเนี่ยมันจะชอบหนากว่าชาวบ้านเขาตรงเนี้ย
ใช่ใช่
มันหนาแล้วมันจะยาวกว่าชาวบ้านเขาไงเพราะมันเป็นชั้นที่หนึ่ง จะไปแปลกใจ นะเนี่ย สับให้บางมา ให้บางพอดีพอดีดูแลง่าย ไอ้ผมที่มันงองอลูกค้าเห็นไหม เห็นมันงองอไหมเนี่ยหายหมดแล้ว ไหมดูแลง่าย ไม่ใดก็สวยเห็นไหมนี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ เห็นไหมเหมือนดาราไหม
<laughs>
คุณปลอมตัวมาหรือเปล่าคุณเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ย สารภาพมาซะ มาดู ด้านด้านข้างเห็นไหมมันหนาเนี่ยมันหนาแล้วก็สไลด์ออก สับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อย่าบางมากเอาพอดีพอดี เห็นไหมเนี่ย ข้างหน้า มาบางนิดหน่อยพอ เดี๋ยวหมดหัวอีกหวีดู วัดระยะจรซ้ายขวาเท่ากันคือผ่าน นะแค่นั้นเอง อืม อืมตัวคัดสไลด์ออก ตัวคัดแค่นี้ มา ทีนี้ เรามาดูปลายผมมันมาไล่ดูปลายผมนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ขาวๆเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งโคนขาวไม่ต้องยุ่งบริเวณป้องกลางไม่ต้องยุ่งตรงขวัญเนี่ยก็ไม่ต้องยุ่งนะเพราะมันบางอยู่แล้วเนี่ย เราตัดตรงให้มันหนาไว้เราจะมายุ่งบริเวณส่วนที่มันทึบเนี่ยมันเข้มนะ แล้วก็ back scissor stroke cut เฉพาะจุดนะอย่าอย่าลงเยอะนะเดี๋ยวผมมันบาง เราต้องการให้ปลายมันนะบางผิว แล้วก็ back scissor เข้าไปนิดหน่อยนะ แค่นี้ก็พอ นะอย่าอย่ามือหนักนะ น้ำหนักมือเรียกว่า tension เนี่ยสำคัญนะ ต้องน้ำหนักมือต้องพอดีพอดีอ่ะ มันถึงจะซอยผมได้ ลูกค้าไม่เจ็บไม่เจ็บปวดนะ ผมใส่โฟมได้นะใส่โฟมได้ยกโคนได้
ได้ค่ะได้
ใส่ใส่โฟมมาที่โคนผมเนี่ย จุดไหนที่เราจะให้มันอยู่ทรงให้มันแข็ง เราก็อะไร เราย่ำได้ เนี่ยเนี่ย เนี่ย หลังเนี่ยดัน เอาโฟมใส่นิดนิดหน่อย ใส่นิดหน่อยไปที่โคน เพื่อจะให้ทรงผมมันอยู่ทั้งวันถึงตีสองอ่ะ ให้อยู่ไปถึงอะไร ไปถึงนนทบุรี แน่นๆนะ ไดยกโคนแล้วปัดมาด้านข้าง พูดถึงทิศทางของเส้นผมอ่ะ เราสามารถเป๋สวนทางกับปัจจุบันของเขาได้นะ อาจจะเป๋ซ้ายเป๋ขวาเสยหรือว่า จะย้อย ได้หมด ให้
มันเกี่ยว
ให้เราคุยกับลูกค้านะไอ้ส่วนไหนที่ต้อง ได้ยกโคนส่วนไหนที่ต้องยีนะ เห็นไหม ส่วนเนี้ยที่มันล้มๆใช่ไหมเนี่ย จับยี ยีให้ผมมันตั้งขึ้น ถ้ามันลื่นอ่ะ ลื่นแล้วก็ใช้อะไรใช้สเปรย์ฉีดนิดนึงนะ แต่ถ้ามันจับได้ก็ไม่ต้อง ยกขึ้นมายี ก็ไม่ต้องแน่นมากเอาแค่จัดทรงรู้เรื่อง นะ มาดูข้างนี้ ข้างนี้แล้วก็ยี ยีช่วยนะ ข้างหน้าชอบย้อยไหมหน้าชอบย้อยนี่นะ
ชอบค่ะ
เอาไว้กันแดดนะโอเค
ปิดนะคะ
<laughs> มาแล้ว ก็ส่วนที่เป็น ตรงไหนที่มันคิดว่ามันลื่นๆเนี่ย แล้วก็ยีช่วยยียกโคนไป ยีไปยีช่วยไป ให้มันพองตัวไหม ดึงมา มันลื่นมันลื่นผมมันลื่น ฉีดสเปรย์ช่วยให้มันเดือดๆหน่อย คือไม่ให้มันมีแยกกันได้เลย คือเราไม่ต้องการให้มันมีแยก ตรงไหนที่มันอะไรดูมันหนา มันหนาก็สโตคัตเบาๆทั้งยีทั้งสไลด์ปลาย มันดูเหมือนมั่วๆซั่วๆนะมันไม่ได้มั่วหรอก คือมันยังอยู่ในอำนาจของเราไง เราสามารถ สร้างจินตนาการลงเทคนิคได้เลย นะครับหลับตานะลูกค้านะ แล้วก็ จะเอาตั้งขนาดไหนก็ไปจัดทรงเอา ให้มันเข้ารูปเข้าทรง ความสูงประมาณนี้ได้อยู่นะ ให้มัน เข้ารูปเข้าทรงก่อนนะ
ค่ะ
ไอ้ปัจจุบันใช้ชีวิตประจำวันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้มันสวยหน่อย คือหลุดเข้ามาในร้านเนี่ยต้องสวยก็เอาออกไปนะ หลับตาไว้นะหลับตาไว้ ผมฉีดสเปรย์ บังคับทรงตัวเนี้ย เราให้มันเด่นไปถึงนู่นนะทำเนียบรัฐบาลไปเลย เรื่องความทุยเนี่ย ไอ้จวนผู้ว่านนทบุรีจะธรรมดาไปแล้ว เห็นไหม อยากจะตัดผมว่าช่างใหญ่นะครับก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะจองคิวล่วงหน้า ด้วยตัวเองนะครับให้ลูกให้หลานจองก็ได้ไม่สะดวกจอง คุยกันให้ดีนะครับระหว่างลูกกับลูกสาวกับแม่นะ
อืม
ส่วนมากลูกแม่จองลูกสาวยกเลิกเหตุผลที่ยกเลิกเพราะว่าลูกสาวยังไม่ว่างพามา
<chuckles>
<laughs> นะครับก็ ร้านช่างใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยนะครับพหลโยธินห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม หาไม่ยากนะหาง่าย จอดรถที่ตลาดยิ่งเจริญก็ได้นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมานะครับหรือจะจอดที่ซอยโรงจำนำสะพานใหม่ คุณหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณหน่อยจอดที่ไหนคะ
โรงรับจำนำค่ะ
โรงรับจำนำสะพานใหม่นะ
ค่ะ
แล้วค่อยเดินเข้าซอยมันจะสะดวกให้มองขวานะอย่ามองซ้ายนะ เดินเข้าซอยเนี่ยให้มองขวา บางท่านก็ไปมองซ้ายมันก็เลยซอยไปอีกเลยลึกเลย ดึงอย่าให้มันแยกนะไอ้บริเวณข้างหลังเนี่ย เราพยายามทำให้มันแบบต่อเนื่อง
ตั้งแต่ทำให้เหมือนไปงานเลยนะเนี่ย
เอามาทั้งทีก็นี่เก้าอี้ตัวนี้คุณนายนั่งเยอะนะ
<laughs>
เศรษฐีหมื่นล้านก็นั่งตัวนี้แหละ
มันสูงไม่เคยทำสูงอย่างนี้
อืม
<chuckles>
ไม่ต้องไปกลัว คุณนายก็ผ่านมือช่างใหญ่มาก็หลายท่านนะเอ่ยชื่อไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ทำทีทำให้มันถึงให้มันเด็ดขาด ให้มันอะไรให้มันอลังการ
<chuckles>
ให้มันลูกค้ามั่นใจ เอาเป็นว่าเดินไปเนี่ยมีแต่คนมองทรงผมอ่ะ
แต่ชอบตรงที่ตอนยังไม่ได้เซ็ตก็ชอบแหละ
อยากเห็นหน้า เอาแน่นอนช่างใหญ่ตัดให้สองเวอร์ชั่นนะไม่เซ็ต
<laughs>
ใช้ชีวิตอยู่บ้านก็สวย
ใช่ใช่ชอบ
ดูแลง่าย นะครับยิ่งเซ็ตก็ยิ่งสวยนะครับ หาร้านเซ็ตให้เจอแล้วกันแถวบ้านนะว่าคุณจะไปเจอหาเจอหรือเปล่าร้านเซ็ตผมแบบช่างใหญ่
<chuckles>
หรือว่าร้านเซ็ตผมแบบผู้ใหญ่นะครับหาให้เจอ
ไม่ค่อยไปเซ็ตนะคะถ้าจะไปงานก็ม้วนเองแล้วก็
หายาก ครับ แนะนำให้เข้าร้านครับมันจะสวย อลังการแบบนี้นะครับนะ
<chuckles>
เนี่ย ทรงเสยนะครับ ทุยกลางลากไทรไว้จรปกหูหนึ่งเซนนะ หวานหวาน
<chuckles>
นะ วันนี้ก็ขอให้คุณหน่อยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอให้มีความสุขกับทรงผมนี่สามเดือนนะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
นะครับ ให้มีแรง
สามเดือนตัดทิ้งนะคะ
นะครับให้มีแรงใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม นะครับร่างกายสุขภาพต้องแข็งแรงนะครับมนุษย์เรา
<chuckles>
มันถึงจะอายุยืนยาวเห็นคุณยายท่านหนึ่งร้อยสองปีนะที่ที่จังหวัดตรังอ่ะ
ใช่ใช่
ท่านเดินวันละสองกิโล
อืม
กินแต่ผักกับน้ำพริก
<chuckles>
<laughs> แข็งแรงนะพวกเรานะกินแต่อะไรผงชูรส
ค่ะ ไม่กินเลยค่ะ
อืมนะให้หลีกเลี่ยงบางทีก็ใส่มาตั้งแต่น้ำซุปแล้ว
อ๋อ <laughs>
<laughs> แล้วก็ ก็ช่องทางจองคิวออนไลน์ก็อยู่ที่นะครับ ช่องทาง ไลน์ แอดนะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษม แล้วก็อยู่ที่ใต้ลิงก์ข้างล่างนี่แหละ YouTube นะก็ ช่องกำเนิดซาลอนสอนฟรีว่าใน YouTube นะวันนี้ขอให้คุณหน่อยเดินทางบ้านปลอดภัยสุขภาพครับสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs>